อ่ะไปดูความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการแต่งตั้ง นะครับหรือว่าการคัดเลือก เลขาธิการสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ก็คือในส่วนของกลต.นะครับล่าสุดทางท่านอค นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐ
อือฮึ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้เปิดเผยถึง ประเด็นดังกล่าวนะครับโดยกลต.คนใหม่ที่จะมาทดแทนตำแหน่งของคุณรื่นวดีสุวรรณมงคล เลขาคนปัจจุบันนะครับที่จะครบกำหนดวาระสี่ปี ในวันที่สามสิบเมษายน ที่จะถึงนี้เนี่ย ว่าขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการสรรหา โดยคณะกรรมการกลต.มีการนำส่งรายชื่อ ผู้ที่มีโอกาสได้รับคัดเลือกมาที่กระทรวงการคลังแล้ว และล่าสุดได้มีการสั่งการ ให้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.ดำเนินการเพื่อเข้ากระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติ ดังนั้นขณะนี้จึงยังตอบไม่ได้นะครับว่ากระบวนการสรรหาจะเสร็จสิ้นลงเมื่อไหร่ ซึ่งหากไม่ทันภายในรัฐบาลนี้ ก็ยังสามารถที่จะแต่งตั้ง รักษาการเลขาธิการกลต.ขึ้นมาดำรงตำแหน่งชั่วคราวได้
อือฮึ
ก็ทางนี้ขึ้นอยู่กับทางบอร์ดของกลต.ว่าจะเลือกใครขึ้นมาเป็นผู้รักษาการ
อือฮึ
แล้วก็จากรายงานล่าสุดนะครับ ทางคณะกรรมการกลต.มีมติแต่งตั้ง นายธวัชชัยพิทยโสพล รองเลขาธิการสายกฎหมาย และสายบังคับใช้กฎหมาย ของทางกลต.เนี่ยขึ้นมาเป็นรักษาการเลขาธิการแล้วโดยให้มีผล
อือฮึ
ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมเป็นต้นไป
อืมนะครับอันนี้ก็ดูแล้วอันดับแรกคือเรื่องของ เลขาธิการกลต.คนใหม่ดูถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ไม่น่าจะทันในช่วงของรัฐบาลชุดนี้แล้วนะครับประเด็นคือว่าหากว่าไม่ทันรัฐบาลชุดนี้แล้ว กระบวนการสรรหาเนี่ยจะยังไงต่อจะดำเนินการต่อไปแล้วรอรัฐบาลใหม่มา ดูแล้วก็อนุมัติอย่างนั้นหรือเปล่าหรือสอง สรรหาใหม่เป็นไปได้ไหม
อืม
อันนี้เพราะเนื่องจากว่ามันข้ามผ่านรัฐบาลชุดนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับ
ครับก็ผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
ตามประเด็นที่คุณสุประชัยตั้งเอาไว้เนี่ย
อืม
มันก็คงจะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติ
อ๋อคุณสมบัติ
ของผู้ที่ถูกส่งรายชื่อไปให้กับทางสสคนั้นพิจารณา
อืม อืมครับ
นะครับ คุณสมบัติของเลขาธิการกลต.เนี่ยก็จะมีการกำหนดเอาไว้อยู่หลายข้อด้วยกัน
อ่า
นะฮะแต่เนื้อหาสาระ
ครับ
หลักแล้วเนี่ย
อืม
นะฮะก็ในแง่คุณสมบัตินั้นก็ต้องการ ประสบการณ์ด้านการบริหารองค์กรขนาดใหญ่
อ๋อ
นะ
ครับ
ก็จะมีรายละเอียดที่กำหนดเอาไว้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอดูนะฮะ
ครับ
แคนดิเดตเนี่ยสองรายตามข่าวก่อนหน้านี้นะ
อืม
คือไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะ
ครับ
แต่รายชื่อแคนดิเดตสองท่านที่ถูกส่งให้ทางสสคนั้นพิจารณาเรื่องคุณสมบัตินั้นเนี่ย
อืม อืม
จะมีหนึ่งท่าน
ครับ
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์
อีกหนึ่งท่านนี้เป็นผู้ช่วยเลขาธิการเดิม
อ่าใช่ใช่อันนี้อยู่ในกลต
นะฮะก็คืออยู่ในกลต.อยู่แล้วเป็นคนใน
อ่าใช่ใช่ใช่คนนอกกับคนในเออนะครับ
อืมแต่คนนอกที่ว่าเป็นอาจารย์
อือหือ
นะฮะก็ดูจาก ประวัติดูจากเรื่องราว
อือฮึ
ที่มาที่ไปก็ถือว่าเป็นบุคคลที่
อือฮึ
มีคุณูปการนะฮะแล้วก็ได้ร่วม
ครับ
ทำงานกับ หน่วยงานกำกับตลาดทุนอย่างกลต.
อ่าฮะ
นะฮะหรือว่าหน่วยงาน เจ้าภาพอย่างตลาดหลักทรัพย์นะฮะมาเป็นระยะเวลานานแต่ทีนี้สำคัญไงฮะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ในแง่ของ บทบาทหน้าที่
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็ตำแหน่งรับผิดชอบ
ครับ
นะฮะในอดีตว่าเคย จับงานบริหาร
อือฮึ
องค์กรขนาดใหญ่
อ๋อ
ตามที่เงื่อนไขคุณสมบัติ
อ่าฮะ
เลขาธิการกลต.กำหนดเอาไว้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อคือต้องบริหาร องค์กรขนาดใหญ่
อ่า
อันนี้สำคัญนะครับ
ซึ่งเขาก็จะมีดีเทลละไอ้ที่ว่าใหญ่เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวโอกาสถัดไปนะครับเราก็จะได้หยิบยกมา
อ่าใช่
นำเสนอในเชิงของรายละเอียดกันคุณสุภชัยครับ
ครับ